ว้าวุ่นจังเลยค่ะว่าวันนี้จะกินอะไรดีคิดไม่ออก
แหมอะไรอะไรก็ว้าวุ่นมันวุ่นหัวใจมากเลย เอาจริงเนี่ยการคิดเมนูนะมันก็ว่าไปแล้วเนี่ยแม้กระทั่งบ้านมาดามเนี่ยเธออยากกินอะไรแล้วแต่เธออย่างเงี้ยคำตอบมาเงี้ยเมนูอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย มันน่าจะบาดสักทีไหมเมนูแล้วแต่ไม่มีค่ะเมนูที่จะสามารถที่จะคิดได้นะคะต้องถามว่าอยากกินอาหารอะไรคะฝรั่งไทยจีนหรือญี่ปุ่นอ่ะแล้วแต่นะคะที่บ้านถ้าแต่ว่าทำที่บ้านเนี่ยก็คงจะ limit มากขึ้นอยู่กับวัตถุดิบใช่ไหมคะว่าวัตถุดิบในตู้เย็นเรามีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูจากวัตถุดิบในตู้เย็นหรือว่าถ้าเราจะคิดเมนูล่วงหน้าค่ะในหนึ่งสำรับค่ะของอาหารไทยเรา scope ลงมานิดนึงในหนึ่งสำรับของอาหารไทยก็ควรจะมีต้มผัดแกงทอดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเรียกว่ากินแบบครบสำรับแบบ perfect ค่ะต้มเธอจะต้มอะไรล่ะเธอจะต้มตั้งแต่ต้มจืดยันต้มยำหรือว่าต้มโคล้งอันนี้ก็แตกออกไปได้ผัดเธอจะเอาผัดอะไรผัดผักผัดเนื้อสัตว์หรือว่าผัดเผ็ดหรือผัดอะไรแกงเอาแกงไหมแกงอะไรก็คิดแยกออกไปค่ะทอดมีอะไรทอดได้บ้างนะคะที่บ้านเพราะนั้นน่ะใน1เมนูใน1สำรับค่ะถ้าได้ต้มผัดแกงทอดมันก็จะหอมอร่อยค่ะในพริบตาค่ะที่บ้าน Madame Tuang ก็ใช้วิธีนี้ละค่ะ